สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพบแล้วหนึ่งร้อยเก้ารายชื่อหมอธีระวัฒน์เผยพันธุ์ไทยผ่านอียิปต์ยกเป็นสายที่น่าสนใจจากกรณีสำนักงานสาธารณสุขของอังกฤษแถลงเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมว่าพบเชื้อโควิดกลายพันธุ์ชนิดใหม่ที่มาจากประเทศไทยในอังกฤษเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาโดยตั้งชื่อให้ว่า วี ยู ไอ แดช ยี่สิบเอ็ด May แดช ศูนย์ สอง ซี จุด สาม หก จุด สาม ล่าสุดนายแพทย์ธีระวัฒน์เหมจุฑาหัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กบอกว่าสายไทยผ่านอียิปต์เลื่อนฐานะเป็นสายน่าสนใจ Variants Under Interest ยังไม่ถึงเป็นสายที่กังวลวิตก Variants of Concern อย่างสายอังกฤษอินเดียแอฟริกาจากข้อแถลงของ Public Health England ที่ติดตามความเคลื่อนไหวของการเปลี่ยนแปลงของไวรัสโควิด ซี จุด สาม หก จุด สาม Variants พบในประเทศไทยตั้งแต่แรกจากนักท่องเที่ยวชาวอียิปต์และในประเทศอังกฤษเองพบว่าสายพันธุ์ใหม่ของไทยนี้ตรวจพบในหนึ่งร้อยเก้ารายปะปนกับสายพันธุ์อังกฤษและอินเดียที่เพิ่มมากขึ้นตัวอย่างที่เจอในไทยส่งจากคุณหมอโรมบัวทองและถอดรหัสพันธุกรรมโดยคุณยุทธนาจ้อยจินดาและคุณศินีนาถเพชรราชขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ